สวัสดีค่ะ แฟนเพจมนัสนันท์ฟาร์ม วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีปรุงดินที่สามารถปลูกได้ทั้งสามฤดูเลยค่ะ ดินร่วนสองส่วนจะเป็นดินหมักเองหรือดินถุงหรือดินเก่าก็ได้ค่ะกาบมะพร้าวล้างสารเทนนินออกแล้วหนึ่งส่วน แกลบเผาหรือแกลบดำผ่านการล้างความเป็นด่างออกแล้วหนึ่งส่วน แกลบดิบที่ทำให้เป็นแกลบเก่าแล้วหนึ่งส่วนนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นราดรสด้วยน้ำหมักมูลวัวแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ
หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ แหม่มก็จะใช้ไตรโคเดอร์มาผสมฮิวมิกนะคะ ราดรสลงไปและก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ไตรโคเดอร์มานะคะจะช่วยกระตุ้นให้พืชนะคะ มีการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ป้องกันโรคที่มีสาเหตุมาจากเชื้อราทางดินนะคะ อย่างเช่นโรครากเน่าโคนเน่า ส่วนฮิวมิกเองนะคะ ก็เป็นสารอินทรีย์ที่มีคุณสมบัติอุ้มน้ำนะคะ มีความสามารถในการแลกเปลี่ยนประจุได้ดีช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารให้รากพืชอย่างช้าๆกรดฮิวมิกผสมไตรโคเดอร์มานะคะ สามารถช่วยควบคุมเชื้อราสาเหตุโรคพืชในดินได้นะคะ อย่างเช่นโรคเหี่ยวรากเน่าโคนเน่า โรคเน่าคอดินนะคะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยปรับโครงสร้างดินนะคะทำให้ดินอุ้มน้ำได้ดี เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินแล้วก็จุลินทรีย์ในดินนะคะ ช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารให้รากพืชนะคะ กระตุ้นให้เกิดการแตกรากใหม่นะคะ
จากนั้นเพื่อนๆสามารถเพิ่มธาตุอาหารทางดินได้นะคะ โดยการให้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอื่นๆนะคะ เดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ